สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะกลับมาพบกับอาจารย์หน่อยแน่ในการทำคลิปดวงความรักนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2565 นะคะ ขออภัยมาช้านะตรงนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ อาจารย์เปิดไพ่ไว้ให้หมดแล้วนะคะ วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ชาวกุมนะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีสามารถคลิกไปดูได้ใต้ชื่อคลิปนะคะใครจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถคลิกไปดูได้ใต้ชื่อคลิปเช่นกันนะคะ ตรงนี้นะค่ะสำหรับใครจะดาวน์โหลด wallpaper ฟรีนะคะ ไปที่เพจนะคะ จิตวิทยาและการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับอาจารย์หน่อยแน่ได้นะคะ ดาวน์โหลดได้ฟรีไป เซฟรูปด้วยฟรีนะคะสำหรับ wallpaper เป็นรูปพลัง ความรักพลังงานความร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูความรักของชาวกุมกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เหมือนความรักของชาวกุมนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นโจทย์ของคุณหรือเปล่า Emperor นะคะ หรือว่า Empress นะคะ เหมือนคนรักของคุณเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ ดูมี power ดูมีพลัง ดูมีอำนาจ ดูมีความเป็นผู้นำในตัวเองนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับอาจจะไม่ค่อยยอมใครเท่าไหร่นะคะ หรือตรงนี้ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ อาจจะเป็นชาวกุมเองก็ได้ Emperor นะคะ หรือเขาเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติต่างภาษาก็ได้ หรือตัวเขาเองเป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายนะคะ เป็น คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรืออะไรบางอย่างที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมาค่อนข้างดีแล้วก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ Emperor มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะคะ มีความเป็นผู้นำอาจจะอีโก้สูงนิดนึงนะคะ เหมือนกับความรักระหว่างเขากับคุณนะ ตรงนี้นะคะ สองดาบ มันเหมือนกับอาจจะมีความไม่แน่นอนนะ ตรงนี้อาจจะเป็นไพ่ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของคนที่เป็นคู่กัน แต่ว่าณเวลาเนี้ย มันมีปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่างที่เข้ามานะคะทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเกิดความไม่แน่นอน เกิดความลังเลใจ คุณสงสัยไม่แน่ใจอะไรบางอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้ หรือสงสัยไม่แน่ใจอะไรบางอย่างในตัวเขาก็ได้นะคะ ตัวคุณนะคะ ชาวกุม คุณเป็น9เหรียญนะคะ คุณเป็นคนโสดหล่อๆสวยๆรวยๆ เป็นคนที่ ชอบทำงานขยันหาเงินมากๆก็ได้นะคะ หรือว่าทำงานจน สร้างฐานะมีความเป็นอยู่ที่ดีแล้วก็ได้นะ ตัวนี้นะคะ ตัวคุณแต่อาจจะแบบโสดมานานโสดมานานเพราะเลือกเยอะ <laughs> นะคะก็ได้นะ เลือกเยอะมาตรฐานสูงนะคะ แล้วก็คนที่คุณคัดสรรเข้ามาในชีวิต Emperor ของคุณเนี่ย คือเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าโอเคดีแล้วนะคะ อาจจะรู้สึกเหมือนแบบ perfect ที่สุดสำหรับตัวคุณแล้วก็ได้นะคะ แต่ มันอาจจะมีความแตกต่าง มีอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างนะคะ ก้าวไม้เท้าในความรักครั้งนี้เข้ามานะ อุปสรรคอาจจะมาจากความแตกต่างเรื่องของอายุก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ Emperor อาจจะอายุมากกว่าคุณหรือว่าน้อยกว่าคุณเยอะเลยก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นความแตกต่างเรื่องของเชื้อชาติวัฒนธรรมศาสนาอะไรต่างๆ หรือว่าครอบครัวหรืออะไรบางอย่างแบบ เขา อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะข้อห้ามข้อจำกัดข้ออะไรบางอย่างที่เขาอาจจะไม่ค่อยชอบระหว่างตรงนี้นะคะในการที่คุณจะคบหากับคนรักเป็นแฟนก็ได้นะคะหรือว่าก้าวไม้เท้าอุปสรรคจากการไม่มีเวลาให้กันทำงานเยอะนะคะหรือว่าอยู่ห่างไกลกันก็ได้นะตรงนี้นะคะมันมีอุปสรรคมากมายหลายอย่างจนทำให้คุณน่ะเริ่มไม่แน่ใจกับความรักครั้งนี้นะคะ หรือว่ามันมีความห่างอะไรบางอย่างนะคะที่ทำให้เหมือนกับคุณรู้สึกว่าความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเดทอะมันกำลังค่อยๆค่อยๆจืดจางหรือค่อยๆห่างหายไปจากกันน่ะนะคะตรงนี้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าอยากที่จะกลับมาทำให้ความรักตรงนี้มันกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่ใช่อยู่ดีอาจจะนิ่งหายไปเงียบไปนะคะหายไปเฉยๆหรืออะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยมีกำแพงอะไรบางอย่างหรือติดต่อเขาไม่ได้นะคะก้าวไม้เท้า นะตรงนี้ก็ได้นะคะ7ถ้วย เหมือนคุณยังมีความฝันคุณยังมีความหวังว่าเขายังเป็นคนดีคนเดิมของคุณนะตรงนี้นะคะเหมือนคุณกำลังรอเขาอยู่กำลังลุ้นเขาอยู่ถึงแม้ว่าในใจอะนะคะตอนนี้บางคนอาจติดต่อคนรักไม่ได้หรือเปล่านะตรงนี้นะคะแอบเศร้าแอบเสียใจนะคะเนี่ยที่เขาอาจจะไม่ใส่ใจไม่สนใจเรานะคะ แต่เหมือนกับว่าในที่สุดเหมือนเขาจะกลับมานะตรงนี้นะคะ Emperor หรือว่าเป็นราชาหรือราชีเหรียญของคุณนะคะเขาอาจจะไปทำงานไปมุ่งกับเรื่องของธุรกิจเรื่องอะไรบางอย่างที่เขาต้องทำอะนะคะจนเขาประสบความสำเร็จแล้วเขากลับมาหาคุณก็ได้นะคะเพราะว่าตรงนี้นะคะ Empress เหมือนคุณเป็นคู่กันกับเขานะคะเขาเป็น Emperor คุณก็เป็น Empress เขาเป็น Empress คุณก็เป็น Emperor ของเขานะตรงนี้นะคะหรือเป็นชายรักชายหญิงรักหญิงก็ได้ เหมือนกับเขาก็รู้สึกว่าคุณคู่ควรนะคะที่จะมาเป็นคู่ครองของเขา นะคะเนี่ย6ถ้วยมันยังมีความรักที่หวานซึ้งต่อกันหรือบางคนอาจจะคบกันมา นานหลายปีแล้วก็ได้มีความผูกพันมีความมั่นคงกันมากๆถึงแม้ว่าจะมีความแตกต่างเรื่องอายุเชื้อชาติศาสนาแต่ว่าในโลกส่วนตัวโลกของความรักของคุณทั้งสองคนเนี่ยมันยังเป็นอะไรที่มีความหวานชื่นต่อกันมี passion มีอะไรต่อกันนะคะมีแรงดึงดูดต่อกันมากๆนะคะความเป็น6ถ้วยหรือว่าคุณอาจจะรู้สึกนะคะว่าคุณคุ้นเคยผูกพันกับคนคนนี้มากๆมากจนไม่สามารถที่จะตัดใจไปจากเขาได้นะคะคุณรู้สึกว่า เหมือนเขาอาจจะเป็นคู่ของคุณในชาติปางก่อนก็ได้นะคะความเป็น6ถ้วยนะ เหมือนเจอครั้งแรกก็คุ้นเคยรู้สึก เหมือนเป็นปาฏิหาริย์ที่ได้กลับมาเจอกับใครที่คุ้นเคยอีกครั้งหนึ่งอะอารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ นะมันอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ตอนนี้นะคะคุณกับเขาเนี่ยอาจจะต้องเคลียร์อาจจะต้องเหมือนกับพยายามแก้ไขปัญหาร่วมกันความเป็น5ดาบนะคะหรือบางทีไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ย ฝ่ายเขาหรือฝ่ายคุณนะคะตรงนี้อาจจะแบบติดอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะต้องใช้กระบวนการหย่าหรือการเคลียร์ในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมอะไรบางอย่าง หรือมีคดีความมีอะไรบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้ต้องเคลียร์ก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวดูซิว่าแล้วความสัมพันธ์ตรงนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ขอดูเรื่องราวความรักของชาวกุมนะคะ ขอดูต่อนะ1เหรียญค่ะ ขอดูต่อนะคะ ลุ้นกัน <laughs> 2เหรียญ เอ๊ะ 1เหรียญแล้วยังมา2เหรียญอีก มีไพ่ของ8ถ้วยนะคะ แล้วก็ The Moon ค่ะ ใส่จะเป็นอะไรที่แบบ complicate <laughs> นะคะ เรื่องราวความรักของชาวกุม ลุ้นกันต่อนะ มีไพ่ของ6ไม้เท้าค่ะ ขอดูซิอีกแถวหนึ่งน่าจะได้ มีไพ่ของ3ถ้วยนะคะ โอเคนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าความรักระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ มันอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้คุณสองคนเนี่ยนะคะ เหมือนกับอาจจะต้องมีการแบบพัดพรากจากกันในช่วงระยะเวลาหนึ่งหรือห่างจากกันในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ หรือเขาต้องกลับไปเคลียร์กับความสัมพันธ์ครั้งเก่า เคลียร์กับงาน เคลียร์กับปัญหาอะไรบางอย่างที่มันยังแบบยืดเยื้อยาวนานก็ได้นะคะ เนี่ยแต่เหมือนกับว่า1เหรียญเขาให้คำสัญญากับคุณ ถ้าเขาไปแล้วเคลียร์เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยเขาก็จะกลับมาหาคุณนะ ถ้าชนะแล้วนะคะ6ไม้เท้านะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคุณอาจจะต้องรอคอยนิดนึงนะคะ ในการให้เขาเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่างที่มันเป็นอุปสรรคกับความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ เดอะมูนจึงเกิดขึ้นนะ แอบเศร้าแอบรอคอย แต่ก็ยังหวังก็ยังรอคอยนะ แล้วในที่สุดนะคะ6ถ้วย เอ้ย6ไม้เท้า เป็นไพ่ของ Victory นะคะ ชัยชนะนะคะ เหมือนกับในที่สุดการรอคอยก็สิ้นสุดลงนะคะ เหมือนตัวคุณกับตัวเขาอะได้กลับมาแก้ไขปัญหาต่างๆร่วมกันนะ3ถ้วยกลับมา reunion กันนะคะ กลับมาเป็นความรักที่ชัดเจนต่อกัน กลับมาเป็นความรักที่มาเป็นแฟนกันเหมือนเดิม มาเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิมนะคะ ชาวกุมนะ เพราะนั้นอาจจะเจอเรื่องราวความรักที่ค่อนข้างซับซ้อนอะไรบางอย่างนะคะ ตรงนี้ระหว่างตัวคุณกับคนรักนะคะ เรื่องราวอาจจะเป็นปัญหาที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่กระบวนการ process มันอาจจะคล้ายๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นดวงโดยรวมก็ต้องดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องความรู้สึกของเขาดีกว่านะคะ ชาวกุม ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นอย่างไรบ้าง มีไพ่ของ Hierophant นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนดีสำหรับเขามากๆนะคะ เหมือนคุณอดทนรอคอย คุณทำอะไรเพื่อเขามากมายหลายอย่างนะ เหมือนเขาไม่อยากเสียคนดีๆอย่างคุณ <laughs> ไปไหนนะคะ อยากที่จะ ให้อยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้เอาไว้ High Priestess นะคะ ถึงแม้ว่า บางทีมันอาจจะเป็นลักษณะของมือที่3นะเขาเป็นมือที่3ของคุณหรือคุณเป็นมือที่3ของเขาก็ได้นะตรงนี้ High Priestess นะคะ แต่เขาก็ยังเชื่อนะคะว่าตรงนี้เหมือน ความดีของคุณกับเขาเนี่ยอาจจะทำให้ได้ชัดเจนกันนะคะ ในวันใดวันหนึ่งกับความสัมพันธ์ตรงนี้ อัศวินดาบนะคะ เหมือนเขาจะพยายามสู้พยายามลุยนะคะ พยายามที่จะจัดการแก้ไขปัญหาตรงนี้ หรือมีพลังงานของชาวธาตุลมเข้ามานะคะ กุมมิถุนตุลนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณเองนะคะ หรือเป็นคนรักที่เป็นธาตุเดียวกันก็ได้ สองถ้วยนะคะ เหมือนเขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจเขานะคะ อยู่ด้วยแล้วมีความสุข อยู่ด้วยแล้วแบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันสื่อใจถึงกันได้นะคะ มีความหวาน มีความโรแมนติกต่อกันนะตรงนี้นะคะ เพราะนั้นเขาอะรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขานะคะ หรือ พร้อมที่จะเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อเขาอะนะคะ Hierophant คุณเป็นคนดีแล้วคุณก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าในท้ายที่สุดอะนะคะ เหมือนเขา อยากให้คุณเป็นคนที่ อยู่ดูแลกันนะคะ เขาดูแลคุณ คุณดูแลเขาตลอดไปก็ได้ความเป็นสองถ้วยนะเป็นอะไรที่แบบเป็นความรักที่แบบมันมีอารมณ์แบบอยากเห็นหน้ากันทุกวัน อยากคุยกันทุกวันนะคะ มีความผูกพันกันมากๆ หรือว่าสองถ้วยตรงนี้เป็นลักษณะของเป็น twin flame นะคะ เป็น จิตวิญญาณของรักแท้อีกซีกหนึ่งนะคะ อีกซีกหนึ่งของตัวเราที่ได้ตามหากันจนเจอนะคะ twin flame เป็นจิตวิญญาณหนึ่งดวงนะคะ ที่แยกออกจากกันเป็นสองซีกนะคะ ซีกหนึ่งอยู่กับ คนรักนะคะ ที่อาจจะเป็นหญิงหรือชายก็ได้ แล้วก็ไปอยู่กับคนรักอีกคนหนึ่งที่อาจจะเป็นหญิงหรือชายก็ได้ แล้วเมื่อมาพบกันเนี่ยมันก็ว่ามันจะเป็นการเติมเต็มนะ พลังงานความรักของกันและกัน คุณจะรู้สึกได้เพราะว่ามันเป็น vibration มันเป็นแรงสั่นสะเทือนอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ากับคนนี้มันไม่เหมือนใครเลย นะคะ เป็นอะไรที่ผูกพัน เป็นอะไรที่รู้สึกเหมือนกับว่าถ้าขาดเขาแล้วเนี่ยใจจะหายใจจะวิว จะรู้สึกแบบว่าเหมือนคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลาเหมือนตัวเขาจะมีพลังอำนาจนะคะกับคุณมากๆนะเหมือนตรงนี้นะคะ มันไม่เหมือนกับคนอื่นเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดคุณเจอในเรื่องของ Twin Flame Soulmate หรืออะไรแบบนี้นะคะ มันจะมีอะไรที่พิเศษมากๆนะ อ่ะเดี๋ยวดูความรู้สึกของคุณดีกว่านะคะ ความรู้สึกของคุณเป็นอย่างไรบ้าง The Fool นะคะ เขาอาจจะเป็นคนไกลจริงๆก็ได้นะคะ The Fool คนที่มาจากต่างถิ่นใกล้ๆต่างประเทศนะคะ อ๋อหรือว่าคุณอยากให้เขาโสดเป็นอิสระก็ได้นะตรงนี้นะคะ5เหรียญนะคะเหมือนกับเฝ้าอธิษฐานรอคอยให้เขาโสดเขาเป็นอิสระนะคะ เขาหลุดพ้นจากพันธนาการอะไรบางอย่างนะคะหรือความสัมพันธ์ครั้งเก่าเราได้มาเป็นความรักที่เป็นหนึ่งเดียวกับคุณหนึ่งถ้วย ตรงนี้นะคะคุณหรือเขาเนี่ยอาจารย์รู้สึกว่าอาจจะเป็นรักแรกพบของกันและกันเลยก็ได้นะคะเนี่ยรักที่แบบว่า มันเห็นก็รู้ว่าใช่อะนะคะคนนี้คือคู่ของเราคือคนที่เราอยากจะแต่งงานด้วยนะคะอารมณ์แบบนี้นะคะ1ถ้วย2ถ้วยที่มา มีไพ่ของ9ถ้วยนะคะแต่คุณอาจจะรู้สึกว่า ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะคะที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะมันเป็นความรักที่มันต้องเลือกเพราะมันมีตัวแปรหลายคนหรืออะไรแบบนี้นะคะที่ เหมือนพอเจอความรักตรงนี้แล้วถ้าเกิดว่าเขายังมีคนอื่นอยู่นะคะก็เหมือนกับต้องจัดการปัญหาตรงนี้ให้ได้นะคะราชินีดาบนะคะ เป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะชาวกุมนะคะคุณเป็นธาตุลมนะคะ ราชาหรือราชินีดาบคุณต้องตัดสินใจแล้วนะคะคุณมั่นใจนะคะแล้วคุณก็เลือกเขานะคะว่าคุณรู้สึกผูกพันกับเขามากๆ7เหรียญนะคะ1ถ้วยนะคะ เหมือนเป็นความรักที่คุณแบบรู้สึกลึกซึ้งในใจมากๆนะคะเจอเขาแล้วใจฟูแล้วก็โหยหาความรักตรงนี้คิดถึงเขาตลอดเวลาก็ได้นะคะทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าคุณก็ต้องแบบอดทนรอคอยแล้วก็สู้เพื่อความรักในครั้งนี้นะคะชาวกุม นะขอให้ได้สุขสมหวังดังใจนะคะเดี๋ยวเรามาดู ไพ่ Oracle กันดีกว่านะคะว่าไพ่จะบอกว่าอะไรกับความรักตรงนี้ อันนี้ใช้ Nature Whisper นะคะ Miracle and Blessing โอ้โห เหมือนเป็นความรักที่เป็นปาฏิหาริย์นะคะแล้วในที่สุดมันจะจบลงด้วยดีนะคะมันจะได้พบกับความสมหวังเพราะว่าเหมือนกับคุณน่าจะได้พบคู่แท้ของคุณแล้วนะคะเราก็ต้องอดทนรอคอยนะคะจนมีปาฏิหาริย์ดีๆที่เหมือนคุณกับเขาได้ลงเอยกันนะคะในช่วงเดือนมกราคมนี้แล้วก็ได้นะคะหรือปัญหาอุปสรรคมันคลี่คลายไปนะ Turn on your heart light กลับมาแบบเหมือนมีความหวังอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่แบบมันมีปัญหามันมีอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างเข้ามาในความรักของคุณนะคะ ในที่สุดก็สามารถเปิดไฟได้แล้ว <laughs> นะคะไฟแห่งความรักที่ส่องสว่างนำทางนะคะความรักของคุณสองคนให้ไปต่อด้วยกันได้ เอามาลุ้นกันอีกหนึ่งใบนะคะ Like attracts like นะคะเป็นลักษณะของ คุณสองคนน่ะนะคะเหมือนต่างตกหลุมรักซึ่งกันและกันก็ได้มีความชอบอะไรบางอย่างคล้ายๆกันนะคะเราก็ชอบในตัวของอีกฝ่ายชอบในตัวของกันและกันนะคะ เป็นอะไรที่มี passion มี attraction มีแรงดึงดูดอะไรหลายๆอย่างเข้ามาตรงนี้นะคะ ขอดูอีกชุดหนึ่งนะคะเป็นไพ่ของ Lomas Angel นะคะ อันนี้เป็นชุดแบบฮอตฮิตที่เขาใช้กันนะคะ Keep an open mind อาจจะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องเปิดใจนะคะ เรียนรู้ช่วยกันแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆ ที่จะทำให้ความรักของคุณกับเขาเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้นะคะ ขอต่ออีก2ใบ Religious factors นะคะ คู่ของคุณอาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของอายุเชื้อชาติศาสนาหรือวัฒนธรรมหรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ที่ทำให้เป็นปัญหาตรงนี้ด้วยก็ได้ นะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ Worth waiting for อันนี้ตรงกับเนื้อเรื่องเรื่องราว <laughs> คุ้มค่าที่คุณรอคอยนะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เข้ามาแล้วต้องรอคอยกันและกัน แต่มันก็คุ้มค่านะคะ เพราะว่าคุณได้เจอกับรักแท้ของคุณ คุณได้เจอกับคู่ twin flame ของคุณนะคะ จิตวิญญาณรักแท้ของคุณทั้งสองคนเนี่ย ได้มาบรรจบได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะนั้นถ้าเป็นคู่แล้วก็คงไม่แคล้วกันนะคะ ชาวกุมภ์นะคะ อาจารย์หน่อยแน่ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์หน่อยแน่มาตลอด 1 ปีที่ผ่านมานะคะ ขอบคุณทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะคะ แล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจกับอาจารย์ด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ